อินเตอร์แม็กยางแม่สอดสวัสดีค่ะ เอาใจทีมพ่อบ้านใจกล้ากันหน่อยนะคะ วันนี้ลูกค้าก็จะมาเปลี่ยนแม็กพร้อมยางค่ะ อันดับแรกช่างก็ทำการถอดล้อเดิมของคุณลูกค้าออกนะคะ เมื่อถอดล้อเสร็จแล้วเราก็ทำการขัดสนิมให้กับคุณลูกค้าค่ะ และทำการพ่นสีกันสนิมให้กับคุณลูกค้า และแม็กที่ลูกค้าเลือกนะคะ ก็จะเป็น KC 005 ขอบ 18 หน้ากว้าง 8.5 ค่ะ 6รู139 นะคะ ราคาอยู่ที่ชุดละ 13,500 บาทค่ะ และยางนะคะเป็นยาง Lenso ค่ะ เป็นเบอร์ 225/50 ขอบ 18 ค่ะ ราคายางชุดนี้ก็จะอยู่ที่ 10,000 บาทค่ะ และต่อมานะคะช่างก็ได้ทำการใส่แม็กใส่ยางให้กับคุณลูกค้าเลยค่ะ และเมื่อใส่แม็กใส่ยางให้กับคุณลูกค้าเสร็จแล้วเราก็ทำการถ่วงล้อให้กับคุณลูกค้าค่ะ เมื่อถ่วงล้อเสร็จแล้วเราก็ประกอบล้อเข้ากับตัวรถเลยนะคะ และประกอบล้อเข้ากับตัวรถเสร็จแล้วเราก็ทำการไขน็อตและปอนล้อให้กับคุณลูกค้าค่ะ แต่ก่อนส่งงานให้กับคุณลูกค้านะคะ เรามีแถมฟรีกรอบป้ายทะเบียนค่ะ
สีเขาละสีแรงสีบายเด้อ
หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามได้นะคะหรือโทรเบอร์ 0953358181 หรือเบอร์ 0957184793 หรือลูกค้าต่างจังหวัดสนใจสามารถสอบถามได้นะคะ
สีเขาละสีแรงสีบายเพิ่นมือเลี้ยงง่ายและเพิ่นก็ยังสี สีเขาเพิ่นบ่ได้สีฟรีเด้อสีเขาละเพิ่นบ่ได้สีฟรีผู้ใดเอาเข้ามาสีเพิ่นสิให้เป็นเศรษฐ
ทางเรามีบริการจัดส่งต่างจังหวัดและมีราคาส่งสำหรับร้านค้าค่ะ
ี อยากเป็นละเจ้าของโรงสีเด้ออยากเป็นละเจ้าของโรงสีเพิ่นเอาเข้ามาสีแล้วค่อยสิตั้งใจสี
ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจในการเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สีเขาแล้วค่อยสิตั้งใจสีเด้อ